สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือภารหัสพนุกรรมก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี ธนูนะครับผมในเดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2565 นะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ที่จับได้สำหรับชาวราศีธนูในครั้งนี้นะครับผม ก็ได้ไพ่ใบนี้ครับ Knight of Wands หรือ อัศวินถือไม้เท้านะครับผม ก็ไพ่ใบเนี้ย เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นสูงความมุ่งมั่นความกล้าหาญถ้าเราทำนายในดวงจรก็จะตอบได้อีกทีหนึ่งก็คือหมายถึงช่วงนี้กำลังบุกเบิกหรือช่วงนี้กำลังมีสิ่งที่คุณอยากจะไขว่คว้าหรือค้นหาเดี๋ยวเรามาพูดกันอีกทีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าดวงจรที่ผมจะทำนายของชาวราศีธนูในครั้งนี้ก็คือในช่วงเดือนพฤษภาคมอาจจะมีอดีตหรืออนาคตหน่อยนึงแต่ก็จะเน้นเดือนพฤษภาคมนะครับผมว่าช่วงเดือนพฤษภาคมเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า เราจะมาพูดถึงดวงพื้นดวงกันก่อนเป็นหลักที่ผมพูดก่อนทุกครั้งซึ่งจะไม่เหมือนกันทุกครั้งก็จะมีเติมแต่งแต่งเติมอะไรไปบ้างก็คือจะเน้น ดวงจรนะครับผมแต่จะพูดถึงพื้นดวงทุกครั้งก็เริ่มจากพื้นดวงกันเลยนะครับผมเดี๋ยวพูดกันเลยแล้วก็ไม่นานมาก พื้นดวงของชาวราศีธนูนะครับผมราศีธนูเนี่ยผมจะบอกว่าราศีธนู ถ้าคุณนึกถึงการผจญภัยคุณนึกถึง เนี่ย เห็นไหมว่าเป็นอัศวินที่ควบม้าไปไกลแล้วก็ ทะเลทรายที่เตรียมเห็นไหมว่าทะเลทรายของเขาเนี่ยเขามุ่งไปในดินแดนอันเวิ้งว้างเพราะฉะนั้นราศีธนูจึงเป็นราศีที่ชอบการบุกเบิกชอบการผจญภัยชอบการท่องเที่ยวส่วนใหญ่แล้วตอนเป็นเด็กของชาวราศีธนูเนี่ยมักไม่ค่อยอยู่ติดบ้านเท่าไหร่หรอกบางที ถ้าเป็นผู้หญิงก็มักจะชอบซนชอบเป็นเจ้าหนูจอมแก่นอะไรอย่างนี้ชอบที่จะ ออกนอกบ้านชอบที่บางคนเนี่ยอันนี้บางคนเท่านั้นนะก็คือ ไม่ชอบเรียนชอบโดดเรียนชอบไปแสวงหาอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้อยู่ในห้องเรียนหรือไปอยู่ในโรงเรียนสักเท่าไหร่ชอบไปผจญภัยอะไรอย่างที่ผมบอกว่าบางคนอาจจะไม่ได้ อยู่ติดบ้านบางคนไม่ได้ชอบการเล่าเรียนในห้องเรียนอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้แล้วคือบางคนเนี่ยอาจจะไปเรียนต่างประเทศหรือบางคนเป็นเด็กเกเรก็แล้วแต่ คือบางคนเป็นเด็กเกเรแต่ว่าชอบการที่จะไปเรียนรู้นอกห้องเรียนนี่คุณคงพอเข้าใจนะแต่ว่าน่าแปลกก็คือตอนที่เขาโตมาแม้เขาจะไม่ได้อยู่ในห้องเรียนของระบบการศึกษาเท่าไหร่แต่พอโตขึ้นมาเขาอาจจะได้เป็นครูบาอาจารย์เขาอาจจะได้เป็นเจ้าของบริษัทเขาอาจจะได้เป็น อะไรก็ได้ที่ใหญ่ๆโตๆแต่ว่าเขาก็ประสบความสำเร็จตอนโตแถมยังประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่เล่าเรียนอยู่ในห้องเรียนด้วยหรือบางคนก็อาจจะทำอาชีพแปลกๆไปเลย นั่นแหละแต่ส่วนมากราศีธนูเนี่ยจะมีอะไรแปลกอย่างหนึ่งคือมักจะได้เป็นครูบาอาจารย์ยิ่งถ้าเกิดวันพฤหัสด้วยแล้วก็มักจะทำอาชีพเกี่ยวข้องกับอะไรใหญ่ๆโตๆหรือบางทีก็เป็นครูบาอาจารย์หรือถ้าเกิดเขาไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์ในห้องเรียนก็เป็นครูบาอาจารย์เป็นโค้ชเป็นอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่า คนหมู่มากจะต้องเข้ามา มันเป็นอาชีพที่แปลกนะ บางทีก็ให้คำปรึกษาคนอื่นบางทีก็เหมือนกับว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นผู้นำอะไรที่เหมือนกับว่าคนอื่นจะต้องให้ความเคารพศรัทธาสำหรับชาวราศีธนูหรือเป็นผู้บุกเบิกอะไรไปบางอย่างเลยเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูจึงไม่จำเป็นจะต้องอาศัยในกรอบความรู้ประเพณีเดิมๆเสมอไปหรือบางทีคุณอาจจะเป็นชาวราศีธนูที่นำประเพณีเก่าๆประเพณีที่มีอยู่แต่ดั้งเดิมไปขยายให้มัน สู่โลกกว้างหรือบางคนก็เป็นอะไรบางอย่างที่นำศิลปะของ ชาวไทยหรือใน ท้องถิ่นของประเทศใดก็ได้ถ้าคุณเกิดชาวราศีธนูก็นำไปขยายหรือว่าท่านนำไปเผยแพร่ให้มัน เป็นสากลมากขึ้นแต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าราศีธนูเนี่ย มักจะมีศิลปะในตัวเองเป็นคนที่มี sixth sense เป็นคนที่มีอะไรที่มันแบบว่าความ art มีความ artist มีความเป็นศิลปะศิลปินว่าราศีธนูผมจะบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จ ที่เป็นชาวราศีธนูมักจะอีกสาขาที่ประสบความสำเร็จคือสาขาเกี่ยวกับศิลปะหรือศิลปิน อะไรประมาณพวกนี้และคนที่มีศิลปะในตัวเองมักจะประสบความสำเร็จในชีวิต คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นศิลปินแต่คุณก็ชอบสะสมงานศิลปะสะสมอะไรแปลกๆหรือมีความ create ความ artist ในตัวเองเช่นบางคนอาจจะชอบการเต้นบัลเล่ต์การเต้นลีลาศการร้องเพลงอะไรอย่างนี้หรือมีอารมณ์สุนทรีในหัวใจสำหรับชาวราศีธนูและที่สำคัญที่ผมพูดในข้อแรกคือชาวราศีธนูมักชอบท่องเที่ยวมีความรักอิสระในตัวเองความอินดี้ความ artist หรือบางคนถ้าเกิดหนักหน่อยก็เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลแต่ผมจะบอกว่าราศีธนูนะส่วนใหญ่ถ้าคุณมีศิลปะในตัวเองยังไงรวยครับยังไงประสบความสำเร็จถึงต่อให้คุณไม่ได้ร่ำรวยมหาศาลแต่คุณก็ไม่มีทางอดอยากคุณจะมีศิลปะหล่อเลี้ยงใจตัวเองแล้วก็เหมือนกับที่อาจารย์เฉลิมชัยพูดในหลายๆครั้งว่า คุณต้องมีศิลปะในตัวเอง เพราะถ้าเกิดคุณมีศิลปะยังไงคุณอยู่ที่ไหนคุณไม่อดตายซึ่งชาวราศีธนูจะมีข้อนี้อยู่นะครับผม และ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือการเดินทางไปต่างประเทศการเดินทางแสวงหาความรู้แสวงหาสัจธรรม ไม่อยู่ติดที่หรอกครับบางคนอาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่แต่เด็กอย่างที่ผมพูดไปแล้วไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดไปอยู่อาศัยบ้านญาติบ้านยายแล้วก็ ราศีธนูอาชีพที่เหมาะคืออะไร ราศีธนูอาชีพก็คือการติดต่อต่างประเทศ ที่ผมบอกว่าการทำ import export แล้วก็การที่ ติดต่อกับชาวต่างชาติทุกแขนง การที่ใช้ อาชีพเกี่ยวกับศิลปะ แล้วก็ราศีธนูยังสามารถเป็นครูบาอาจารย์ได้ และอาชีพที่เหมาะสำหรับชาวราศีธนูอีกก็ยังมีหลายอย่างหรือบางทีสิ่งที่ผมไม่ได้กล่าวมาก็ยังอยู่ในอาชีพของชาวราศีธนูได้ด้วยแต่ผมจะบอกว่าราศีธนูเนี่ยมักจะเป็นคนมี sixth sense เพราะฉะนั้นสามารถเป็นโค้ชเป็นหมอดูเป็นนักโหราศาสตร์ได้หรือบางทีก็เป็นหมอทำนายลายมือเป็นคนที่สามารถเปิดอ่านไพ่ยิปซีก็ได้เพราะฉะนั้นราศีธนูจึงสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากโดยเฉพาะคุณเชี่ยวชาญอย่างใดอย่างหนึ่งและเป็นครูบาอาจารย์ที่จะแนะนำให้กับคนอื่นและอีกอย่างหนึ่งคือคุณเก่งภาษาต่างประเทศหลายอย่างหลายคนนะราศีธนูมักจะบางคนไปญี่ปุ่นบางคนไปอเมริกาบางคนไปอะไรแต่คุณก็จะมีความเชี่ยวชาญในการติดต่อภาษาต่างประเทศเพราะคุณเป็นคนบุกเบิกคุณรักอิสระตั้งแต่เด็กแต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่า ถ้าราศีธนูเนี่ยจะแต่งงานจะมีความรักผมจะบอกว่า คุณอันนี้ขอพูดตรงๆว่าอย่าไปเอาคนที่ไม่มีความคิดมาเป็นคู่ครองถ้าคุณ ต้องการที่จะเจริญก้าวหน้าเพราะว่าราศีธนูจะไม่ทน เพราะว่าราศีธนูเนี่ยมีความคิดว่า ตัวเองเนี่ยรักอิสระเราต้องการที่จะก้าวต่อไปเรื่อยๆมุ่งมั่นบุกเบิกต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเจอคนที่มีความคิดแคบโลกแคบหรือบางคนต้องการกักราศีธนูไว้อยู่กับตัวเช่นบอกว่าราศีธนูเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้เป็นคนสังคมจัดเป็นคนที่มีศิลปะในตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยที่จะทำให้คุณมีเสน่ห์ผมลืมบอกไปว่าราศีธนูเป็นคนมีเสน่ห์คุณจะสามารถดึงดูดคนสารพัดเข้ามาในชีวิตตัวเองได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผูกมัดตัวเองกับใครคนใดคนหนึ่งคนคนนั้นต้องมีความคิดที่จะทำธุรกิจมีหัวก้าวหน้าหัวก้าวไกลถ้าคุณไปดึงดูดคนที่แบบว่าต้องการกักไว้มาเป็นเจ้าของ กักราศีธนูไว้เป็นเจ้าของคุณจะหมดสิทธิ์ที่จะทำอะไรหลายๆอย่างยกเว้นว่า คุณต้องการแบบนั้นจริงๆซึ่งผมก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะครับผมว่าคุณจะต้องการแบบนั้นไปทำไมแต่ก็มันก็เป็นสิทธิ์ที่คุณจะเลือกได้แต่ว่าผมจะบอกว่าราศีธนูมีสิทธิ์จะเลือกได้และคุณก็ไม่ชอบที่จะเป็นแบบนั้นแน่นอนเพราะคนที่ต้องการจะกักราศีธนูไว้เป็นเจ้าของ ก็ไม่ใช่ความคิดที่ฉลาดเหมือนกันนะครับผม เพราะคุณก็กักเขาไว้ได้ไม่นานชาวราศีธนูบางทีก็อาจจะมีใหม่อะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง ไพ่ใบนี้นะครับผมดวงจรวันนี้เราพูดกันมากแล้ว เดี๋ยวนี้ผมจะพยายามเซฟคำพูดให้มากที่สุดนะครับผมว่าจะไม่พูดมากจนเกินไปความจริงยังมีอีกหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับชาวราศีธนูนะครับผม ก็ค่อยๆพูดกันไป นี่ครับดวงจรอย่างที่ผมบอกว่าชาวราศีธนูเป็นคนที่บุกเบิกชอบคิดและเป็นคนค่อนข้างจะ hyper นิดๆด้วยชอบคิดมีความคิดก้าวไกลและมี sixth sense คิดอะไรมักจะสมปรารถนาฝันแม่นมี sixth sense ลางสังหรณ์อย่างที่ผมบอกไปแล้วและอย่างหนึ่งชาวราศีธนูช่วงนี้เนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ย คุณจะมีความคิดที่อยากจะทำอะไรนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดซึ่งก็อาจจะเป็นทุกช่วงเลยนะสำหรับชาวราศีธนูคุณรักการท่องเที่ยวช่วงนี้คุณก็อยากจะไปท่องเที่ยวนู่นท่องเที่ยวนี่ถึงแม้ว่าช่วงนี้ที่ผมทำนายอยู่นี้อาจจะเป็นภาวะของโรคระบาดหรืออะไรก็แล้วแต่คุณก็ยังอยากจะท่องเที่ยวอยู่ดีคุณก็อยากจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่บางคนถามว่า มันเกิดสถานการณ์แบบนี้แต่เขาก็อาจจะได้ไปต่างประเทศนะบางคนบอกอ้าวฉันไม่ได้ไปต่างประเทศ แต่ชาวราศีธนูก็ได้ไปต่างประเทศอยู่ดีสำหรับบางคนนะก็อาจจะต้องมีเรื่องจำเป็นจริงๆที่ต้องไปต่างประเทศพอไพ่ใบนี้ มันเป็นไพ่การเดินทาง เนื่องจากด้วยการไปเที่ยว การทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่หรือบางคนก็อาจจะไปต่างจังหวัดมีเรื่องที่ต้องเดินทางหรือบางคนเดินทางระยะใกล้เที่ยวไปเที่ยวมาตลอดและคุณอาจจะมีความคิดความ create ที่อาจจะต้องมีไอเดียต่างๆในการทำงานนู่นนี่นั่นเสมอ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการคิดการออกไอเดียคุณมีความคิดสร้างสรรค์อะไรไปคุณทำไปเถอะแต่อย่าทำให้มันถึงสุดๆอย่าทำให้มันเป็นแค่ความคิดประเดี๋ยวประดาวแล้วก็ล้มเลิกเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีความคิดไอเดียที่มันแบบว่าอยากทำนู่นทำนั่นทำนี่อ่ะ คุณต้องโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่งให้มันโอเคแล้วมันแบบว่า คุณอย่างเช่นคุณอยากจะทำร้านอาหารสักอย่างหนึ่งที่เป็น passion ออกมาจากตัวคุณเองจริงๆให้คุณคิดแล้วลงมือทำให้มันถึงสุดๆแล้วถามว่าแล้วถ้าฉันอยากทำอย่างอื่นล่ะก็ทำให้มันจบไปแต่ละอย่างแต่ละอย่างเพราะว่าการโฟกัสสำคัญมากเพราะม้าตัวนี้มันเหมือนกับม้าที่ควบไปโดยที่แบบว่า มันไม่มีแก่นสารแล้วอัศวินตัวเนี้ยต้องควบม้าตัวนี้ให้ได้เห็นไหมมันกุบกับกุบกับมันเดินไปตลอดเวลาเลยมันแบบว่ามันพยศอ่ะเห็นไหมคุณดูเหมือนม้าตัวนี้มันพยศแต่อัศวินเนี่ยต้องมีความสามารถในการควบคุมม้าตัวนี้ให้ได้คุณถึงจะไปให้ถึงจุดหมายโดยเร็วที่สุดแล้ว เนี่ยพื้นดินมันเวิ้งว้างก็คือการเดินทาง ไปยังแดนไกลต่างประเทศที่ไม่มีจุดหมายเพราะฉะนั้นถามว่าคุณต้องตั้งโฟกัสคุณต้องตั้งเป้าหมายคุณต้องวางจุดหมายของคุณว่าคุณจะไปถึงไหนถึงไหนถึงไหน นี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะเตือนชาวราศีธนูในช่วงนี้ แต่ไอเดียคุณมีครับความสามารถคุณมีอะไรต่างๆคุณมีในช่วงนี้เพราะฉะนั้นลงมือทำไปให้ถึงที่สุดเถอะและอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดมีอะไรที่มันเป็นอุปสรรคขัดขวางคุณบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยเจออุปสรรคขัดขวางท้อแล้วสำหรับวัยรุ่นหลายๆคนหรืออาจจะ มีอายุแล้วหลายๆคนแต่มันก็เป็นแค่อุปสรรคที่เข้ามาท้าทายคุณให้คุณผ่านมันไปให้ได้แล้วก็จะประสบความสำเร็จในที่สุดไม่ว่าจะเป็นไอเดียอะไรก็ตามนะครับผมแต่ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการลงมือทำอาจจะมีไอเดียอะไรต่างๆเข้ามาในชีวิตคุณคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นมากมายหรือแม้กระทั่งอุปสรรคนะครับผม และการไปเที่ยวด้วยนะผมจะบอกบางทีคุณอาจจะได้เดินทางไปเที่ยวหรือว่าอาจจะได้เดินทาง ไปทำอะไรงานก็ด้วยแต่ว่ายังไงคุณจะมีช่วงได้เดินทางด้วยนะครับไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง จบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีธนูในเดือน พฤษภาคมพ.ศ. 2565 แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดี ด้านล่างคลิป YouTube ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีทาระ26ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ที่ผมทิ้งอยู่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ก็ทักไลน์ดีทาระ26มาได้นะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างนะครับผม ก็วิธีการทักเข้ามาดูลายมือพี่ซีทางออนไลน์กับผม ง่ายนิดเดียวนะครับผมก็ทักไลน์ดีทาระ26เข้ามาแล้วก็สอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูเข้ามาผมจะส่งรายละเอียดไปให้คุณก็รายละเอียดผมก็จะส่งไปให้คุณไปวิธีการดูวิธีการยังไงหรืออะไรยังไงค่าครูหรือยังไงก็สอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูมา แล้วส่วนเวลาดูเนี่ยผมไม่พิมพ์ส่งไปผมไม่อัดเสียงส่งไปนะผมดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์ นะครับผมก็ เวลาดูเนี่ยเราจะไม่พิมพ์กันอะไรอย่างนี้นะไม่อัดเสียงกันแต่ว่าเราจะ ดูสดๆผ่านทางโทรไลน์แล้วคุณจะอัดเสียงคุณจะอะไรที่แบบว่าคุณต้องการบันทึกเสียงอะไรอย่างนี้ดีกว่าก็แล้วแต่แต่หมายถึงผมจะไม่ส่งข้อความเสียงไปหาคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมจะโทรศัพท์ไปหาคุณเวลาดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์แต่ถ้าใครที่ทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่องเวลาที่เราสอบถามกันตอนที่ตกลงกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีถ้าเกิดเราทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่องบางทีผมขออนุญาตโทรไลน์ไปหาคุณบางท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับการโทรไลน์ไปจากผมก็เป็นได้นะครับผม นี่คือวิธีทางไลน์และถ้าใครที่ ต้องการติดต่อ ไม่สิถ้าใครตอนนี้ผมมี Line Official Account ใครที่ต้องการติดตาม Line Official Account ผมก็ติดต่อทัก Line ผมมีช่องอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Line Official Account ก็กดทัก Line Official Account เป็นเพื่อนติดตาม Line Official Account ได้ทางผมทิ้งลิงก์ Line Official Account ไว้ด้านล่างก็กดทั้งสอบถาม Line ID เข้ามาแล้วก็กดทั้ง Line Official Account มาได้ก็ทั้ง2ช่องทางนะครับผมก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ผมอาจจะสะสมคนติดตามแล้วก็มีเพื่อนทาง Line Official Account ด้วยก็ฝากกดติดตามฝากกดเป็นเพื่อน Line Official Account ด้วยนะครับผมก็ ทักแชทเข้ามาใน Line Official Account ได้นะครับผมเพื่อที่จะดูลายมือดูไพ่ยิปซีผ่านทาง Line Official Account แล้วผมจะมีวัตถุมงคลมีอะไรที่ดีๆผ่านทาง Line Official Account ผมก็จะส่งไปให้คุณได้ยนชมกันว่าผมมีของมีอะไรเด็ดๆอะไรอย่างนี้ถ้าคุณสนใจเป็นเจ้าของก็ติดต่อสั่งได้กับผมนะครับผมแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรกับ Line Official Account มากก็ติดตามเป็นเพื่อนไว้ก่อนหรือจะทักแชทเข้ามาก็ได้และดูหมอผ่านทาง Line Official Account ได้ผ่านทาง โทร Line Official Account นะครับผมก็ติดต่อทักก็คือตอนนี้ก็แอดเข้ามาก่อนก็ได้ทาง Line Official Account หรือทาง Line ปกติก็ได้นะครับผม ก็มี2ช่องทางหรือทั้ง2ทางช่องทางก็ได้แล้วส่วน ผมมีช่องทางหนึ่งก็คือ ทางสำนักงานถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากติดต่อทาง ไลน์อะไรยังไง ก็มีอีกวิธีหนึ่งคือมาที่สำนักงานเลยนะครับผมสำนักงานมีดูอยู่ 2 แบบคือ VIP แบบธรรมดาสำนักงานนี่เป็นการดูแบบ VIP นะครับผมมี 4 อย่างลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งตัวเลขนะครับผมก็คือแบบ VIP ที่สำนักงาน ก็หลายคนหลายคนที่ร่ำรวยมหาศาลหลายคนที่มีฐานะดีๆ ก็มาดูกับผมที่สำนักงานหลายคนเหมือนกัน บางคนที่ก็มาจากต่างประเทศ บางคนก็เป็นดาราเป็นศิลปิน บางคนก็เป็นคนที่เป็น CEO เป็นคนที่เป็นเจ้าของเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้จัดการธนาคารดัง ๆ ที่มีหนี้มีปัญหาหนักๆก็มาหาผมนะครับผมก็ train ให้เขาเป็นโค้ชนะครับผมให้เขาผ่านการดู4อย่างนั่นก็คือลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งตัวเลขก็ดูให้เขาไปนะครับผมก็ตอนนี้มีชีวิตที่ดีหลายคนมากมายแล้ว บางคนที่เคยมีหนี้มีปัญหาหนักๆตอนนี้ก็มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง คือเขามีหลายอย่างมีอย่างเดียวที่เหมือนกันนะครับ คือที่แล้วประสบความสำเร็จก็คือเขามีแรงใจในการพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้าเขาจึงประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับผมถ้าคุณมีแรงใจในการพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้าว่าชีวิตแบบนี้ฉันไม่เอาอีกต่อไปแล้ว คุณจะมีภาษีในการมาดูกับผมอย่างมาก อีกวิธีหนึ่งในการมาดูที่สำนักงานก็คือดูแบบธรรมดา มีลายมือพี่ซีจำกัดเวลาที่1 ชั่วโมงครึ่งถ้าเป็นแบบ VIP นี่ก็คือเต็มที่กันไปเลยนะครับผม ก็ใครที่ไม่สะดวกมาที่สำนักงานก็ออนไลน์ก่อนได้สำหรับใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยผมจะมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปดีๆไปเพิ่มเติมด้วยสำหรับคนที่กดติดตามกด subscribe นะครับผมก็ฝากกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆและกดติดตามกด subscribe นะครับผมก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเยอะๆด้วยนะครับผมก็ในนี้ขอลาท่านไปเพียงเท่านี้ก็เชื่อมั่นในการกระทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าแน่นอนวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม